ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
ช่วยงานเนาะ
เพชรสมรเลี้ยงน้ำนะคะกี่กี่พันเนาะป้าดา สองพันบาท
แม่เพชรสมรชัยพรนะครับ
ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพร
ค่าเครื่องดื่มสำหรับ
เหมาเครื่องดื่มนะคะลุงช่างเลี้ยงทีมงาน
ขอให้แม่มีความสุขนะครับ
ลุงช่างก็กำลังจะ ไปรับ
เดี๋ยวด้วยนะครับแม่
นะคะ นักเรียนนะคะที่อำเภอวานอน
ไปไปล้างแค้นยังครับ
พรุ่งนี้ค่ะจะไปล้างแค้นนัดย่าชีแล้ว นัดย่าชีพรุ่งนี้จะไปล้างแค้นล้างยกคู่
เจียบอยขอบคุณครับเจียบอย
อืม
ย่าว่ากินส้มตำ
ลุงก็จะมาสวัสดี เอฟ ซี นะ เอฟ ซี คุณแม่
ผ่อนกันเนาะ
ลุงช่างไปรับเด็กนักเรียนนะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ ที่ดินนะคะ เอาปุ๋ยคอกมาใส่ ต้นไม้นะคะ เอฟ ซี ใส่ต้นขนุนต้นมะม่วงนะคะ เป็นปุ๋ยปุ๋ยวัว ปุ๋ยขี้วัว เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ นะต้นมะม่วงนะคะทุกคน ปุ๋ยขี้วัว เดี๋ยวเราไปรดเอาน้ำมารดน้ำต้นไม้ก่อน เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะวันนี้ รดน้ำ พอดีเราใส่ปุ๋ยไปเนาะ แล้วก็รดน้ำ ให้ปุ๋ยมันซึมซับเข้าไป เหลือต้นใหญ่ เหลือต้นมะม่วงใหญ่ทุกคน เหลือต้นมะม่วงใหญ่นะ เดี๋ยวเราตักน้ำมารดก่อน มีแอ่งน้ำ เรามีแอ่งน้ำ เรียบร้อย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเขียวเสวยใหญ่นะคะ เขียวเสวยใหญ่เนาะ อันนี้สั่งมาปลูกนะคะ ไว้เก็บกินทำน้ำพริกจิ้มน้ำปลาหวานนะคะ อ่า จิ้มน้ำปลาหวานนะมะม่วง เขาบอกว่าเป็นต้นพันธุ์เตี้ยนะ แล้วก็ลูกก็จะประมาณหนึ่งกิโล ลูกใหญ่มากนะ เขาบอกว่าลูกใหญ่มาก อันนี้ก็นำปุ๋ยนะคะนำปุ๋ยขี้วัวมาใส่นะคะทุกคน อ่ะนี่นะคะเพราะว่าผ่านไปหลายเดือนแล้ว อ่ะผ่านไปหลายเดือนแล้วก็นำปุ๋ยมาใส่ เดี๋ยวต่อไปก็จะใส่แบบเร่งนี่ ดอกเริ่มมาแล้วนี่ นี่ดอกเริ่มออกแล้วนะคะทุกคน อ่ะ บางคนไม่ได้ใส่อะไรก็ขึ้นตามธรรมชาติเนาะมันก็จะมีผลผลิต อันนี้ก็เป็นมะม่วงพันธุ์ขายตึก นะคะอ้าวผักเม็กผักเม็กเนี่ยค่ะผักเม็กที่นำมาจากไทยบ้านนอกเด้อนะคะตัวนี้ก็เริ่มออกยอดแล้วสวยนะเนี่ย เนี่ยอันนี้ไว้จิ้มนะคะน้ำพงน้ำพริกจิ้มได้หมดเลยนะผักเม็ก ผักเม็กนะคะตรงนี้ก็เอาเชื้อเห็ดระโงกมาเพาะนะคะ ตรงต้นยาง ต้นยางนะคะต้นยางนา นะอันนี้ก็นำปุ๋ยมาใส่ต้นใบเตยนะคะปลูกไว้นะเพราะว่าเผื่อจะได้ทำขนมต้มน้ำนะคะให้มันหอมๆ อันนี้ลิ้นจี่นะต้นลิ้นจี่เนาะต้นลิ้นจี่นะ อันนี้ก็พันธุ์มะม่วงเขียวเสวยเหมือนกัน อันนี้พันธุ์มะม่วงเขียวเสวยนะคะจ้ะอันนี้ก็ขายตึก อันนี้พันธุ์ขายตึกนะคะที่ย้ายมาจากตรงด้านหน้าตรงนู้น ก็มาดูขนุนขนุนโอ้โหนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ขนุนออกสวยมากเลยออกแขนงแล้วเนี่ย โอ้ออกสวยมากๆเลยนะต้นขนุนนี่ อันนี้ขนุนพันธุ์เพชรราชานะเนี่ย พันธุ์เพชรราชานะ ค่ะ ต้นไม้ก็เขาเรียกว่าค่อยๆเจริญเติบโตนะฮะจากปลูกมะม่วงไว้ ปลูกมะม่วงไว้ปลูกของกินไว้ เอฟ ซี แต่เราก็ไม่ได้ปลูกเยอะเท่าไหร่นะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป เป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอนแฟมิลี่นะคะวันนี้มาใส่ปุ๋ย อ่าต้นมะม่วงนะคะใส่ปุ๋ยคอกเนาะ พอลุงช่างบอกว่าเออถ้ามีปุ๋ยคอกเอามาใส่ให้เขาเลยนะคะจ้ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ